โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมธนธนชูเชยังนะครับแล้วก็วันนี้ยืนอยู่กับพีพีเดี๋ยวพวกเราจะได้รู้จักนะครับในเทปสำคัญเทปนี้นะครับผมเดินทางมาจากจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเชียรใหญ่วันนี้เราอยู่กันที่ศาลหลวงต้นไทรที่ไปที่มาของตรงนี้เดี๋ยวจะมีทางพีพีทั้งสองฐานนะครับได้เล่าให้เราฟังเดี๋ยวให้แต่ละฐานนะครับได้แนะนำตัวเองและได้พูดคุยนะครับถึงพื้นที่สำคัญตรงนี้นะครับก็ก็อยากก็การเชิญแต่ละฐานนะครับเชิญเลยครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายปรากรดีคุณนะครับหรือน้องกุ๊กถากนานนะครับ ก็เป็นอุปนายกฝ่าย ท่องเที่ยวชุมชนนะครับของสมาคมธุรกิจ ท่องเที่ยวนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ศาลหลวงต้นไทรครับ อยู่ที่ตำบลกาลเกต อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ background เราเป็นต้นไทรที่
ไม่ได้ผมจำเทปนะ
เอ่อ โรเก้าเรานะครับ มาตั้งศาลไว้
เทปนี้
แล้วก็ เหมาะแก่การท่องเที่ยวจุดหนึ่งของอำเภอเชียรใหญ่นะครับที่จะ
เด้ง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 แต่ละคน
ต่อยอดนะครับในครั้งต่อไปแต่ว่า
ต้องอย่างนี้ไกลเวลาใต้
ส่วน
ต้องหนังให้ดีหนึ่งสองสาม
เรื่องของประวัติ ความเป็นมานะครับของศาลหลวงต้นไทรผมจะให้ ท่านสมาชิกสภาเกษตรของเรานะครับน้องเกมเป็นคนหลาประวัตินะครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับผมเดี๋ยวมันจะเห็นว่า
ไป
ศาลหลวงกับเกษตรแล้วก็ จะเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้แบบไหนนะครับก็ก็ให้น้องเกมช่วยเล่าประวัติครับ
ดีครับนะครับผมน้องเกมนะครับสุวรรณนกคงครับอ่าก็ เป็นอ่าสมาชิกสภาเกษตรอ่าจังหวัดนครเขตอำเภอเชียรใหญ่นะครับ ก็ข้อเหลาประวัติของศาลหลวงต้นไทรอิฐนะครับก็คือ เมื่อก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้หมู่สิบเอ็ดกาลเกตนะครับเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าป่าพรุ อ่า ทำอะไรไม่ได้น้ำท่วมขังเป็นปัญหามาก ก็เลย ได้มี อ่าเขาเรียกว่า ในหลวงรอเก้าเรามีราชดำริ ในการแก้ปัญหา น้ำท่วมซ้ำซากของพื้นที่ตรงนี้ ก็เลยจัดเป็นคลอง ราชดำริชะอวดแพรกเมืองครับที่ว่าเห็น ทุกวันนี้ครับ คือตั้งแต่คลองมา คนเชียนคนการะเกตตรงนี้ได้ทำสวนปาล์มได้มี อาชีพ คนที่ไปอยู่อื่นก็ได้กลับมาอยู่บ้าน มีอาชีพได้สร้างอาชีพปลูกนู่นปลูกนี่ได้ครับ
เดี๋ยวนะครับท่าน
ครับ
เอ่อ <coughs> วกกลับมาที่สั้นนิดนะครับ
ครับ
ใส่ที่ได้ตั้งสั้นตรงต้นไทรเองนี่ครับ
ก็เมื่อก่อนต้นไทรมันมีมานานแล้วครับอยู่ในหน้า โดยพื้นที่ที่เป็นคลองเนี่ยคือหน้าเลยครับเป็นหน้าเป็นหน้าคุดเป็นคลองคุดทีนี้ เอ่อ เมื่อก่อนต้นไทรนะครับเขาก็มาข้อโพนข้อเบอร์กันนะสมัยก่อนแหลกเป็นหน้าเนาะ
อืม
จนว่ามีโครงการที่นายหลวงราชดำริให้แล้วก็คุดเว้นทำการเว้นคืนคุดหน้า รถแบคโคคุดไปคุดมามาคุดที่ท่านหลวงเนี่ยครับคุดไม่ได้ รถดับมันมีปัญหา ไม่ว่ากี่ขั้นกี่ขั้นก็คุดไม่ได้ จนมี อ่ากับฐานฐานหนึ่งเป็นชาวเชียรใหญ่เนี่ยแหละครับ
ครับ
อ่าฐานได้ทุน ต่อนายหลวง ถึงสาเหตุที่ว่าขุดไม่ได้ ในหลวงก็เลยจะได้ตั้งศาลขึ้นมาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นศาลหลวงต้นไทร
อืม
ครับจนถึงทุกวันนี้ครับ
ตั้งแต่ตั้งศาลมาถึงก็
ครับ
เครื่องจักรทำไมได้ปกติ
ได้ปกติครับได้เสร็จโครงการขุดลอดไปถึงแผกเมือง
อืม ครับ
ครับ
นี่ก็ที่ไปที่มานะครับ
ครับที่ปฏิมา
อ่าแต่นี้ เขามีการต่อยอดนะครับว่าเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของอำเภอเชียรใหญ่นะครับต่อไปก็ยังมี โปรเจกต์หลายๆอย่างที่จะมานำให้ข้าวกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ยังมี
ครับ
เกษตรที่มันเป็นการแปรรูปของชาวบ้านในพวกนี้ครับมันสามารถเหมาะเป็น
สินค้าชุมชน
สินค้าชุมชนตลาด
ครับ
เล็กๆกลุ่มนึงได้เลยครับตรงนี้ถ้าใครแวะบ้านมาก็คือสะดวกมากับตัวนี้เข้ามาได้บายต่อไปถ้ามีเรื่องเมคาได้เข้ามาก็
ครับ
เอ่อเดี๋ยว ชี้นำไม้นะครับว่าเราจะทำกันตอนไหนอะไรพวกนี้ครับก็
ครับ
ฝากติดตามกันนะครับผมของศาลหลวงต้นไทรครับที่ท่องเที่ยว ที่จะขึ้นขึ้นต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญครับ
โอเคครับนะครับเป็น เรื่องราวดีๆนะครับที่ทุกแชร์ผ่านในเทปนี้ในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องเกมนะครับแล้วก็พี่พี่กุ๊กถาขนันนะครับที่บอกเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับให้กับพวกเราในเทปนี้นะครับก็ ถ้ามีส่วนที่จะต้องเติมเต็มในในในเทปต่อๆไปนะครับผมก็จะนำ เนื้อหานะครับนำเรื่องราวเนี่ยมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้เทปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ